ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาห้วยเม็กในสังกัดสำนักงานธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐสังกัดกระทรวงการคลังดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนเปิดดำเนินการตั้งแต่วันที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2561 เป็นธนาคารแห่งแรกและแห่งเดียวในอำเภอห้วยเม็กได้รับการรับรองมาตรฐานการให้การบริการศูนย์ราชการสะดวกปี 2564 ถึงปี 2566 สำนักงานตั้งอยู่เลขที่ 194 หมู่ 3 ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ปัจจุบันบริหารงานโดย นายธรัตน์ โยธาชัยสาร ผู้จัดการสาขาห้วยเม็ก มีพนักงานและผู้ช่วยพนักงานทั้งหมด 22 คน แบ่งตามกลุ่มงานประกอบด้วย งานพัฒนาธุรกิจ งานการเงินการธนาคาร และงานบริหารทั่วไป ให้บริการครอบคลุมอำเภอห้วยเม็ก จำนวน 9 ตำบล ได้แก่ ตำบลห้วยเม็ก ตำบลบึงนาเรียง ตำบลกุดโดน ตำบลคำเหมือดแก้ว ตำบลหัวหิน ตำบลโนนสะอาด ตำบลคำใหญ่ ตำบลทรายทอง และตำบลพิมูล ธกส.สาขาห้วยเม็ก ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอห้วยเม็ก สามารถค้นหาตำแหน่งได้ผ่าน Google Map สาขาห้วยเม็ก มีอาคารสำนักงานสูง 3 ชั้น ด้านหน้ามีป้ายสัญลักษณ์ ตราธนาคารตั้งอยู่สูงประมาณ 20-30 เมตร สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายบอกทางก่อนถึงธนาคาร 1 กิโลเมตร มีการจัดสรรพื้นที่ด้านข้างอาคาร เป็นที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และเป็นที่จอดรถสำหรับผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการ การให้บริการด้านการเงินการธนาคาร เปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 15:30 น.โดยไม่หยุดพักเที่ยง ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดธนาคาร โดยมีการมอบหมายให้พนักงานผลัดเปลี่ยนเวลาในการพักรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อให้บริการลูกค้าโดยไม่พักเที่ยง มีระบบขนส่งสาธารณะที่สะดวกต่อการเดินทางมาติดต่อ เช่น รถโดยสารสาธารณะ รถรับจ้างทั่วไป มีป้ายและสัญลักษณ์บอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบสถานที่ภายในอาคารชั้นหนึ่ง โดยคำนึงถึงบุคคลพิเศษ เช่น ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ และพระภิกษุสงฆ์ โดยสามารถเข้าถึงจุดบริการได้อย่างสะดวก มีจุดจอดรถเข็นที่นั่งพักคอย มีทางลาดสำหรับรถเข็น ราวกันตก ประตูสำหรับคนพิการ มีช่องบริการพิเศษ และที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ มีการออกแบบแผนผังอาคาร และระบบการให้บริการระหว่าง จุดก่อนเข้ารับบริการ และจุดให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่ และประชาชนผู้มาติดต่อ มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้า ในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการและผู้พิการสำหรับพื้นที่ภายในและภายนอกอาคาร มีการจัดให้เป็นพื้นที่สีเขียว มีมุมนั่งพักผ่อนภายนอกและภายในอาคาร จัดทำป้ายต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มาใช้บริการ เช่น ป้ายบอกทิศทางไปยังจุดบริการต่างๆ ป้ายประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ป้ายเตือนตามจุดต่างๆ เพื่อป้องกันอันตราย เป็นต้น มีทำเนียบพนักงาน ป้ายชื่อพนักงาน พร้อมเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการ พื้นที่ภายในอาคารกว้างขวาง โปร่ง โล่ง ไม่แออัด และมีที่นั่งเพียงพอต่อผู้มารับบริการ มีป้ายเตือนจุดอันตรายต่างๆ เช่น พื้นต่างระดับ ทางขึ้นบันได มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่เพียงพอ มีการติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น กาแฟ แว่นสายตา ที่ชาร์จแบต Wi-Fi และคอมพิวเตอร์สำหรับสืบค้นข้อมูล มีห้องน้ำที่สะอาด แยกชายหญิง และผู้พิการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานสำหรับผู้พิการ ภายในมีสัญญาณเสียงขอความช่วยเหลือ มีราวจับพยุง ทางลาด และประตูสำหรับคนพิการ มีการติดป้ายแสดงลำดับขั้นตอนการให้บริการ และมาตรฐานการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบ มีจุดประเมินความต้องการ และความคาดหวังต่อการบริการของลูกค้า และประเมินความพึงพอใจ ผ่านระบบ QR Code และกล่องแสดงความพึงพอใจ มีการรับฟังเสียงของลูกค้า ผ่านตู้รับความคิดเห็น และผ่านระบบ QR Code มีการจัดวางเอกสารที่เรียบร้อย และง่ายต่อการใช้งาน มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ BCP ธกส.สาขาห้วยเม็กกำหนดให้พื้นที่ในอาคารและนอกอาคารเป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด การบริการตามภารกิจหลักของธกส.สาขาห้วยเม็ก งานบริการทางการเงิน มีการให้บริการทางเคาน์เตอร์เป็นหลัก เช่น การรับฝากเงิน ถอนเงิน เปิดบัญชีเงินฝาก รับชำระหนี้เงินกู้ รับชำระค่าสินค้าและบริการ เป็นต้น มีจุดแรกรับเพื่อคัดกรองลูกค้าในการให้คำแนะนำหรือปรึกษาก่อนเข้ารับบริการ มีระบบคิวเพื่อจัดลำดับบริการก่อนหลังอย่างเป็นธรรม มีการประเมินความพึงพอใจหลังการให้บริการเพื่อให้ลูกค้าประเมิน และนำมาปรับปรุงพัฒนาให้ตรงต่อความต้องการของผู้รับบริการ งานบริการด้านสินเชื่อ เช่น การรับลูกค้าขึ้นทะเบียน การจัดทำสัญญาเงินกู้ และให้คำปรึกษาหนี้นอกระบบ รวมไปถึงอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงิน และด้านการเกษตรให้กับลูกค้า งานประชุมชี้แจง การให้ความช่วยเหลือตามนโยบายของรัฐ รวมทั้งการสื่อสารงานธนาคาร เป็นต้น สายงานกลยุทธ์ ให้บริการงานบริหารทั่วไป เช่น การไถ่ถอนที่ดิน การยืม การรับส่งเอกสาร การจัดเก็บเอกสาร ประสานงานกับหน่วยงานภายนอก และการจัดซื้อจัดจ้าง 1. ผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าต่อการบริการ ธกส.สาขาห้วยเม็ก ณ จุดบริการ โดยวิธีหย่อนบัตรชื่อ หรือบัตรคิว ระหว่างเดือนเมษายน 2567 ถึงเดือนมกราคม 2568 ธนาคารได้กำหนดกลุ่มตัวอย่างการสำรวจที่เหมาะสม โดยใช้สูตรทาโร่ยามาเน่เพื่อสำรวจความพึงพอใจและความต้องการ ความคาดหวังของการใช้บริการ ซึ่งต้องการใช้ค่าความเชื่อมั่นที่95%คิดเป็นกลุ่มตัวอย่างเท่ากับ 395 ราย ธกส.สาขาห้วยเม็ก มีผู้ตอบแบบสำรวจจำนวน 4,510 ราย จึงมีความครอบคลุมและเพียงพอ โดยผลประเมินความพึงพอใจด้านการเงินอยู่ที่ 98.36% และด้านสินเชื่อ 96.22% 2. แบบสอบถามความพึงพอใจของลูกค้า ต่อการบริการของสาขา และความต้องการ ความคาดหวังของลูกค้า ประเมินผ่าน QR Code ผลประเมินความพึงพอใจ ผู้มาใช้บริการจำนวน 212 ราย ระหว่าง 1 เมษายน 2567 ถึง 31 ธันวาคม 2567 คะแนนเต็ม 5 คะแนน ธนาคารได้รับความพึงพอใจเฉลี่ยที่ 4.99 คะแนน คิดเป็น 99.80% การบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงาน ธนาคารได้มีการบูรณาการเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานอื่น เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน ได้แก่ 1. ข้อมูลจากกรมการปกครอง ผ่านการใช้บัตรประจำตัวประชาชน ในการฝากถอนชำระหนี้ ผ่านระบบ Smart Information 2. ข้อมูลจากกรมบังคับคดี เพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะล้มละลายของลูกค้า 3. ข้อมูลจากบริษัทเครดิตแห่งชาติจำกัด เพื่อตรวจสอบหนี้ของลูกค้าก่อนให้สินเชื่อ 4. ข้อมูลจากกรมธนารักษ์ใช้ข้อมูลราคาประเมินที่ดิน เพื่อประกอบการพิจารณาสินเชื่อ 5. การเชื่อมโยงข้อมูลของภาคธุรกิจ ภาคเอกชน และภาครัฐ บริการยืนยันตัวตนแบบดิจิตอล NDID และ 6. การเชื่อมโยงข้อมูลกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เพื่อลูกค้าสามารถตรวจสอบรายละเอียดข้อมูลการเป็นสมาชิกผ่านแอปพลิเคชันเอชาปา มีการนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาเพื่อเพิ่มช่องทางการให้บริการแบบออนไลน์ 1. BAAC Mobile เป็นบริการทางการเงินที่ช่วยทำให้ธุรกรรมทางการเงินเป็นเรื่องง่าย ปลอดภัย สะดวก รวดเร็ว ตลอด 24 ชั่วโมง 2. ระบบการจองคิวออนไลน์ จองคิวผ่านเว็บไซต์ธนาคาร 3. บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ SMS Alert 4. ระบบการแจ้งเตือนเงินเข้าเงินออก ผ่าน Line BAAC Family 5. มีระบบการรับฟังเสียงของลูกค้าผ่าน www.baac.or.th มีช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook ธกส.จังหวัดกาฬสินธุ์สาขาห้วยเม็ก ธกส.สาขาห้วยเม็ก ยังมุ่งมั่นเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยมีกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น โครงการบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ สนับสนุนน้ำดื่ม เพื่อจัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สนับสนุนเครื่องดื่มในเทศกาลต่างๆ เช่น เทศกาลปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์ และสนับสนุนเครื่องดื่มให้หน่วยงานรับบริจาคโลหิต และร่วมบริจาคโลหิต เป็นต้น นวัตกรรม หรือวิธีการให้บริการใหม่ของธกส.สาขาห้วยเม็ก คือการบริการเคลื่อนที่ตามภารกิจหลักของธนาคาร ในการออกให้บริการนอกสถานที่แก่เกษตรกรลูกค้า และประชาชนทั่วไป ในด้านธุรกรรมเงินฝาก และธุรกรรมด้านสินเชื่อ เช่น ฝากเงิน ฝากสลากธกส.ถอนเงิน จัดทำ ATM SMS Alert ชำระหนี้ และแสดงความประสงค์ขอสินเชื่อ เดือนละ1ครั้ง เพื่ออำนวยความสะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และลูกค้าเกิดความประทับใจ พนักงานธกส.สาขาห้วยเม็ก ทุกคนให้บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มใจ เพื่อสร้างความพึงพอใจ และความประทับใจต่อผู้ใช้บริการธกส.สาขาห้วยเม็ก มีความพร้อม และมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่การพัฒนาศูนย์ราชการสะดวกสู่ความเป็นเลิศ